มาดูฐานทัพลับ มาดูฐานทัพ ของผมกัน นี่ครับเริ่มมาก็จะต้องเข้าไปใต้ดิน เข้าไป ใต้ดิน เลย เข้าไปใต้ดินเสร็จก็จะเจอทางรถรางให้นั่ง ให้เสกรถรางมาแล้วก็นั่ง แล้วจากนั้นก็เปิด อันนี้ไปแล้วก็ จะเจอฐานทัพลับห้องแรกนั่นก็คือห้องเก็บของ ไปดูห้องที่สองกันเลย ลงบันไดไปก่อน นี่ครับห้องที่สอง ห้องสมุดแล้วก็ห้อง enchant หรือว่าห้อง enchant ห้องที่สามห้องอาหาร ห้องที่สี่ห้องฟาร์ม แล้วต่อไปห้องสุดท้ายครับห้องเตียงสาม เตียง เป็นยังไงล่ะครับฐานทัพลับของผม ใครชอบฐานทัพลับก็อย่าลืมกดซับนะครับทุกคน สำหรับผมนะชอบมาก แต่ชอบแค่ห้องเก็บอาวุธ กับชุดเกราะ